วันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมรายการรายงานพิเศษ ในวันนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสง นะครับวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 วันนี้ก็มีขบวนรถพิเศษทหาร ขบวนที่ 970 นะครับต้นทางสถานีชุมทางทุ่งสงปลายทางสถานีชุมทางบางซื่อ นะครับ แล้วก็จะเป็นขบวนรถพิเศษที่ 971 นะครับจากสถานีชุมทางบางซื่อปลายทางสถานีบ้านพลูตาหลวง นะครับโดยจะเป็นขบวนรถพิเศษ ลำเลียง ทหารเรือผลัดใหม่นะครับประจำปี 2566 นะครับซึ่ง ทราบมาว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการเลื่อน จากแผนเวลาเดิมนะครับ เนื่องจากว่าติดช่วงเลือกตั้งนะครับ แล้วก็มีการปรับกำหนดการใหม่โดยเดินทางหลังจากเลือกตั้ง 1 วันนะครับ ก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้เข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันก่อนนะครับก่อนที่จะไป เข้าสู่ การเป็นทหารเรือนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการนำ ทหารส่วนหนึ่งนะครับ ขึ้นไปบนขบวนรถแล้วนะครับ ท่ามกลางญาติมิตรที่มาส่งกันอย่างหนาแน่นนะครับ ซึ่งทหารคาดว่าก็มาจากทั้ง ฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็พื้นที่บริเวณโดยรอบของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ บรรดาญาติมิตรที่มาส่ง ทหารเรือผลัดใหม่ขึ้นรถไฟก็ถือว่าเต็มชานชาลาทางที่1เลยครับ โดยทุกขั้นตอนตรงนี้นะครับทั้งบนชานชาลาและบนขบวนรถก็จะมี เจ้าหน้าที่ ฝั่งทหารเรือนะครับแล้วก็สารวัตรทหารนะครับคอยดูแลอย่าง เข้มงวดและใกล้ชิดนะครับ ตอนนี้ทั้งทางฝั่งด้านท้ายขบวนนะครับและทางฝั่งตอนหน้านะครับก็เริ่ม มีการปล่อยทหารขึ้นไปบ้างแล้วนะครับ โดยขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงในเวลา 14 นาฬิกาตรงนะครับ ส่วนในช่วงเย็นนะครับ 4 โมงกว่าๆนะครับผมไม่แน่ใจว่ากำหนดการจะเป็นอย่างไรแต่ทราบมาว่าเบื้องต้น อีกขบวนหนึ่งก็คือขบวนที่ 980 จากหาดใหญ่นะครับ คาดว่าจะมาถึงที่นี่ตอนประมาณ 4:45 นะครับ นี่คือโฉมหน้าของขบวนรถพิเศษ ทหารเรือผลัดใหม่ปี 2516 นะครับประจำเดือนพฤษภาคมขบวนที่ 970 ทางด้านท้ายนะครับก็จะประกอบไปด้วย รถนอนพัดลมชั้น 2 1 คันนะครับเป็นรถสำรองสำหรับพนักงานของการรถไฟนะครับ แล้วก็ถัดมาทางด้านหน้านะครับมีรถชั้น 3จำนวน 5 คันสำหรับทหารผลัดใหม่ มีรถนอนปรับอากาศ 1 คันนะครับ มนทบ 1132 เป็นรถสำหรับ ที่พักของทหาร และสารวัตรทหารผู้มาคุมนะครับ แล้วก็ 4 คันตอนหน้าเป็นรถชั้น 3 ของทหารผลัดใหม่นะครับ ทางด้านนี้ขบวนที่ 445 รถท้องถิ่นต้นทางสถานีชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่กำลังนำขบวนเข้าเทียบชานชาลาทางที่ 1 ครับ
ผู้โดยสารที่ยังไม่ติดขอบชานชาลาทางที่1โปรดถอยห่างจากเส้นปะสีขาวด้วยค่ะ
ฮะทำไรนี่ให้อยู่ได้ วันนี้ขบวน 445 ได้ดีเซลทำการเป็นหมายเลข 4201 อันสตอมเครื่องเดิมนะครับ
ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง
รถยาว 9 คันครับวันนี้ถือว่าค่อนข้างยาวเลยทีเดียว
ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดที่ชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่445รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านโดยใช้การโดยสารในชานชาลาค่ะ
มีรถขบวนหนึ่งกำลังมุ่งหน้าเข้ามาครับ เป็นรถบรรทุกหินนะฮะ คาดว่ารับหินมาจากสถานีหลักช้างนะครับ นำโดยดีเซล 4528 นะครับ รถหินมาจอดชานหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นแผนการจัดการอะไรบางอย่างในสถานีนะครับ อาจจะให้เป็นการแบบว่ามารับเอกสารอะไรก็ตามที่อาจจะต้องมีการใช้ ในการเดินรถ อาจจะต้องให้แบบรับส่งเอกสารในชานชาลาทางที่1ไปเลยนะครับ ก่อนที่อาจจะมีการ ทำขบวนผ่านไปยัง ที่อื่นต่อนะครับ ผมไม่ทราบว่าวันนี้รถหินมีภารกิจ ที่ใดอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ในฝั่งของขบวน 970 นะครับ ก็ เริ่ม ให้ แม่ค้านะครับที่ ขายอาหาร บริเวณสถานีนะครับ เข้ามาขาย อาหารเพิ่มพลังให้กับ เหล่าทหารผลัดใหม่นะครับ ได้ รับประทานแก้หิวกันระหว่างการเดินทางนะครับ ตอนนี้อันสตอม1หัวกำลังออกมาครับ เป็นอันสตอมเครื่องแคทครับ หมายเลข 4107 คาดว่าจะเป็นรถจักรที่ใช้ทำขบวนที่ 970 ในวันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งไปทางด้านเหนือ นะครับ ดีเซล 4107 นะครับ ออกจากโรงรถจักรทุ่งสงเข้ามา เพื่อทำขบวนที่ 970 นะครับ ในวันนี้ กำลังถอยเข้ามาอย่างเบาๆ ขอพ่วงต่ออย่างสมบูรณ์นะครับ ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมงตรงนะครับ สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงให้สัญญาณปล่อยขบวนรถ พิเศษทหารที่ 970 ต้นทางสถานีชุมทางทุ่งสงปลายทางสถานีชุมทางบางซื่อ ออกเดินทางต่อโดยสวัสดิภาพครับ นำโดยดีเซล 4107 กับรถพ่วงยาว 11 คันนะครับ ภาพช่วงนี้อาจจะมืดก็ขออภัยนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะฮะ
3 hours later.
ก่อนปิดรายการนะครับมาพบกับขบวนที่ 980 นะครับจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ เป็นรถพิเศษทหารเรือเช่นกันนะครับ แต่เป็นการรวมทหารเรือจากโซน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะครับ นำโดยดีเซล 4511 นะครับ โดยขบวนที่ 980 นะครับจะเป็นรถโดยสารที่มาจากรถโดยสารสำรองแขวงหาดใหญ่ แล้วก็เป็นรถที่มาจากแขวงกรุงเทพส่วนหนึ่งนะครับ โดยขบวนนี้ก็จะยาว 11 คันเท่ากันนะครับ แบ่งเป็นรถชั้น 3 9 คัน รถนอนปรับอากาศ 1 คันและรถนอนพัดลม 1 คันนะครับ ลักษณะจะไม่ต่างอะไรกับขบวนที่ 970 มากนักนะครับเพียงแต่การจัดวางของขบวนรถจะ ต่างกัน เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมรายการรายงานพิเศษในวันนี้นะครับ หากทุกท่าน ชอบรายการนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ มีรายการดีๆแบบนี้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ